นี่ ใหญ่แล้วนะคะ ถอนแล้วนะ โอ้ โห ใหญ่มาก ยาวมากเลยอ่ะ สวยนะตาเนาะ แรดิชพันธุ์สวยนะคะ
โอ้ น่าได้
อ๋อเจอรี่ prova แรดิช
Mm.
กด
Mm.
Smaka เลย สวยๆจ้า สลัด ไอ้ผักขมฝรั่งนะคะ แล้วก็มีคะน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ แดดส่องตานิดหนึ่งนะคะ ตายีๆนิดหนึ่งนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ออกมานั่งรับลมรับแดดนะคะ เรามีงานที่ รอเราจะไปทำอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะต้องไปพรวนดินแปลงนะคะ แล้วก็จะเอาพริกกับมะเขือลงนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกพริกกับมะเขือกันอีก เป็นกระบะใหญ่ๆเลยนะคะ หลายต้นเลยนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ มีแดดนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ในกล่องกับแม่นางชันเทนนะคะ นางมายอมไปนอนสักทีนะ ถ้าออกไปทำสวนจะนางก็ร้องแมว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 เลย ติดอีแม่ปันลูกแงแม่นางชันเทนแมวเหมียวนี่นะ โอ้ข้างหลังนี่ก็เป็น ข้างหลังนี่เป็น เดี๋ยวหันกล้องให้ดูดีๆนะคะ เป็นฟักทองนะคะ แดดดีเอาฟักทองมาอาบแดดนะคะ ก็เป็นฟักทองของเรานะคะ ที่เราเพาะไว้นะ นางกำลังงามกันเต็มเลยค่ะนี่ มีทั้งหมด9ต้นนะคะ ในกระบะนี่มี9ต้นนะคะ เขากำลังสวยกำลังแตกใบเลยนะคะ นี่ งามมากเลยค่ะ เดี๋ยว รอให้มันร้อนจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะเอาเข้าลงดินแล้วค่ะ อาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ จะได้เอาฟักทองลงดินแล้วนะคะ นั่นกับชันเทนฉันก็นั่งมองผีเสือนั่งมองแมลงอะไรของนางหรอก อันนี้ก็เป็น ต้นกล้ารอบสองนะคะ ต้นกล้าที่เพิ่งเพาะไปรอบสองเนาะ ก็จะมีถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวของฝรั่งนะคะ ไม่ใช่ถั่วฝักยาวไทยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเพาะรอบสองเนาะ โตไวมากเลยค่ะ เพาะได้ ไม่ถึง2อาทิตย์เลยนะ ทำไมมันโตไวขนาดนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ โตไวมากเลย ยังไม่ถึง2อาทิตย์เลยที่เพาะนะคะ นี่ก็เป็นมะเขือ ลองเอาทดลองนางมา ออกมาอยู่ข้างนอก2วันแล้วค่ะ นางก็สดชื่นดีไม่มีปัญหานะ ก็รอดปลอดภัยนะคะ คือเอาออกมาทดลองก่อนนะคะ เพราะว่าอีกว่าจะเอานางลงแปลงแล้วนะคะ มะเขือทั้งหมดมีหลายต้นมากเลย มี 30-40 ต้นนะคะ มะเขือก็จะได้เอาลงแปลงเหมือนกันนะคะ ฉันแทน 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 อ๋อ Vad säger du då? ฉันแทน Va? Var?
อ๋อ Chantel. Va? Vad vill du från mig? Ja, men jag förstår inte vad du vill. Hä? Du bara njau, njau, njau hela tiden. Va? Njau, njau, njau hela tiden. นั่งรับลม ชมวิวกินน้ำก่อนสักนิดสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไปจัดการสวนต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวนั่งเล่นกับแม่นางชันเทนก่อน อากาศดีมากเลยจ้า เดี๋ยวจะเข้าหน้าร้อนจริงจังสวีเดนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมะเขือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มะเขือเปาะเต็มสองแปลงเลยนะคะ นี่ เราไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนปลูกนะคะ เพราะว่าเราปลูกไปแล้วเมื่อวานเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนปลูกบ่อยๆ เดี๋ยวจะพากันเบื่อเอานะคะ เราก็ลงไป หลายสิบต้นเลยนะคะ เนี่ยเต็มแปลงเลย มีแต่มะเขือเปราะทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลุมผ้านะคะ ตอนนี้เย็นละ <laughs> นายตามาช่วยคลุมผ้า <laughs> ข้าเขิน <laughs> เอาผ้าปิดหน้าเอาแล้วก็ได้เอามะเขือเทศมาลงด้วยค่ะนี่ มะเขือเทศลงไป15ต้นนะคะ ยาวนู่นเลย ยาวไปนู่นเลยนะคะมะเขือเทศอยู่กับแปลง ของแคลนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันนะคะ อีกสัก 2-3 อาทิตย์ว่าเขาจะได้โตไปถึงไหนเนาะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวผ่าคลุมก่อน กลางออก เอาคลุมเลยตึงๆแล้วเอาหินทับค่ะ พยายามดึงออกข้างๆเยอะๆนะ งั้นเดี๋ยวมันทับต้น จะไม่ ข้างๆหน่อยงั้นเดี๋ยวมันจะทับต้นไม้ ถ้าเอาหินไปทับดีๆก็ต้องดึงตึง มันไม่ข้างบนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว ตาดึงขึ้นไปอีก โอ้โหต้นนี้เขาก็เหลือง ดึงขึ้นไปให้มันยอก่อนให้มันทับก่อนนู่นไปเอานั่นมาอะไรของเราก็เหลืองจะถึงอยู่แล้ว โอ้ย ใหญ่ โอ้นั่นก็ได้นี่ก็ทำเกินไปหรือไม่ก็ทำอะไรเนี่ย
อะไร
ได้ โล่งไปทำเสียหายหลายล้านแล้วเนี่ยดึงขึ้นไปได้ไง ตอนเช้าต้นกล้ามันจะฟื้นขึ้นมาหน่อย มันจะ สั่นหน่อยขานี่ ทางไหนนี่ อะไรนี่
โอ้ยเนาะ
เอาพุ่มลงไปเลย จับไว้นะเดี๋ยวแม่ไปเอาเห็น ได้ครึ่งร่องอันนี้ ผ่าหมด
เหลือแค่สองแผ่นแค่สองแผ่นแค่นี้ เมื่อไหร่มันจะนอนสักทีวะเนี่ย
สองก้อนมาค่ะ
ไป
พามดกับปิดแค่นี้ก่อนแหละเด้อ ไม่เป็นไรดอก ปิดผ่าไว้ กันแมลงกัน อะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะรอดไหมนะคะมะเขือ แต่คิดว่ามันน่าจะรอดอยู่แหละนะคะเพราะว่ามันอากาศก็ไม่ได้หนาวมากแล้วเนาะมา2 วันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานมะเขือของเราอีกทีนะคะทุกคนมันจะเป็นยังไงเนาะ เรามาเก็บแรดิชกันนะคะทุกคนมาดูแรดิชหัวใหญ่เราไม่จะเก็บลูกนั่น จะดึงแรดิชไปให้เจอรี่ชิม เดี๋ยวเราจะเก็บแรดิชลูกนี่นะคะนี่ อุ้ยหัวนางยาวมากนางเป็นแรดิชพันยาวอ่ะหรือจะเอาใหญ่กว่านี้ตามาเก็บลูกนี้ดีกว่าตานี่
โอ้โห โอ้โหแม่มันเริ่มโตแล้ว
นี่ลูกนี่ นี่ค่ะ เราจะมาเก็บลูกนี่ดีกว่านี่ ใหญ่แล้วนะคะถอนแล้วนะ อู้ โห ใหญ่มาก ยาวมากเลยอ่ะ สวยนะตาเนาะ
อืม
แรดิชพันธุ์สวยนะคะ
โอ้ น่าได้ตลอด
<laughs> ดูตาดูใบมันใหญ่ดูอะปลูกได้ไม่นานเลยอะใหญ่ละ นี่ค่ะนี่นางกำลังขึ้นกันมาเต็มเลยนี่นะแรดิชอะกำลังงามๆทั้งนั้นเลยนี่
เราเอาใส่ในกระมัง
นี่ จ้ะใส่กระมังลูก
ไอ้คนหัวลูก
<laughs> ผู้ช่วยอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดผักขมนะคะ ดูว่าต้นอวบๆทั้งนั้นเลยทุกคน เขากินเป็นสลัดนะคะ ฝรั่งเขากินเป็นสลัดเขากินกันแค่ต้นประมาณนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนะ กรอบนางกำลังกรอบๆเนี่ย นี่ สลัดผักขมนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะคะ ตัดไปสัก กะละมังหนึ่ง ดูว่าผักเรามีแต่กำลังงามๆเลยผักกวางตุ้งนั่นก็สลัดกำลังงาม มาตัดกันเลยนะคะ ผักขมผักขมจ้า วันนี้เราจะเอาผักขมไป ผัดนะคะ เอาผักขมไปผัดไอ้น้ำมันหอยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดแค่ตรงยอดมันอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะให้มันออกมา อีก เพราะเดี๋ยวเราว่าเราจะเอาผักขมมันเนี่ย บางส่วนไปลง ในแปลงนะคะ ตัดตรงที่มันมี เหลือที่มันมีง่ามไว้เขาจะได้แตกออกมาอีกเนาะ ฝรั่งชอบกิน ฝรั่งเจอรี่ชอบกิน ผักขม คะน้าก็กำลังดกเลยดูดินี่ โอ้ยนางดกมากอยากตัดแบบพรวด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 
มันเริ่มงอกหมดแล้วนะครับเนี่ย
เริ่มโตละ ตัดพรวดพรวดไปเลยดีไหมคะทุกคน ผัดน้ำมันหอยผักขมนะคะ ผักขมฝรั่งผัดน้ำมันหอยอร่อยนะคะ หรือไม่ก็เอาไปทำสลัดนะคะ ใครชอบกินเป็นผักสลัดสดๆเลย ก็เอาไปทำกินกันเด้อ เดี๋ยวจะตัดผักคะน้าอ่อนด้วยนะนี่คะน้าอ่อน เล็มๆไปเนาะ เพราะว่าคะน้าเราเยอะมาก เรามีคะน้าหลายแปลงมาก 2-3 แปลงเนาะ อันนี้เรากินเป็นแบบว่าสลัด เรากินเป็นต้นอ่อนนะคะ กินเป็นต้นอ่อนไปเลย เพราะว่าผักเราเยอะ สวยๆจ้าสลัด ไอ้ผักขมฝรั่งนะคะ แล้วก็มีคะน้าปนมานิดหน่อยนะคะ ดูต้า ให้ดูที่เราตัดนะคะ <laughs> เราตัดมาหมดกะละมังเลยนะคะ เอาไว้ต่อมันไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นอีกนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะย้ายไปลงแปลงนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดเป็นแบบ ต้นอ่อนมันไปกินก่อนนะคะ ไป เดี๋ยวเรามาล้างต้นอ่อน ผักขมฝรั่งกับต้นอ่อนหน่อคะน้า ล้างแต่ดินออกก็พอค่ะเพราะว่ามันปลอดสารเนาะ อ่อนๆอวบๆเลยค่ะ ต้นอ่อนเรามีเยอะนะเราก็เลยตัดกิ่งเป็นต้นอ่อนไปเลยนะถังเนี่ยเพราะว่าเรามีขนาดตั้งสามแปลงแล้วค่ะ อันนี้ก็แรดิชนะคะสวยมากเลยที่เราเก็บมาลองนะคะจะให้เจอรี่ลองชิมดูนะลูกหนึ่ง สวย อ๋อเจอรี่ prove what แรดิช
Mm.
Good.
Mm. Det är gott.
How is taste? Smakar gott. <laughs> เจอรี่
Mm.
เจอรี่ชอบกินแรดิชนะคะ อร่อย เดี๋ยววันนี้เราก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตผักกันเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะวิดีโอนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย